ายค่ะ จ่ายยายจ่าย ยังไม่ อ่านไม่ทัน ยายปีนี้อายุเท่าไหร่ ครับ อายุ94แล้ว94แล้วคุณยายแข็งแรงมากค่ะ ส่งกลิ่นหอมเย็นเรื่อง จะเป็นมาริวัน <laughs> ตาดีมากไม่ต้องใส่แว่น ใส่เสื้อสวยอีกแล้ววันนี้ ติดตาม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก คุณยายทานข้าวหรือยังทานแล้วคุณยายน่ารักมากครับ คุณยายตา คุณยายตาหนึ่งไปไหน ทำไม ไม่มาอยู่มันก็นั่งอยู่นี่แน่ นางงามพิษณุโลกอะไรล่ะ ยายเพิ่มสี ปากอีก อะไรไม่รู้อ่านไม่ไปแล้ว เลยพรุ่งนี้หวยออกยาย ไม่ได้เลขอะไรครับ ไม่ได้แล้วเลขยังไม่ได้ คิด คุณยายเก่งจังค่ะ ห้ามเสียงดัง อะไร ผมนอนแล้วไขแล้วนอนแล้ว ยายทำปากแดงเลยไม่ได้ทำมันแดงมันเองเนี่ยไม่เคยทา ยายตาดีอ่านได้ทุกคำ ยายเต็มหน้าจอดีจัง พี่หนึ่งทำ อะไรไว้เนี่ย พี่หนึ่งทำ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ดูหมดยัง เท่าอีกอะไร อีกแล้ว พี่หนึ่งยายน่ารักที่สุดเลยครับ นำอะไร นำอะไรนำ อ่านไม่ออกนึกไปแล้วพี่หนึ่ง ลาคิดถึง นึกไปแล้วอ่านไม่ทัน วันลอยกระทงไอ้ลองลอยกระทงอีกแล้ว วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอาลอยลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาเล่นรำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งก็ให้เราสุขใจบุญจะส่งก็ให้เราสุขใจ เอา กินข้าวหรือยังครับยายกินแล้ว อ้าว ลอยกระทง <laughs> อ้าวลอยกระทง คุณยาย คุณยายดอกไม้คะพรุ่งนี้หวยออก บอกหวยหน่อยบอกยายก็ยังไม่รู้จะซื้อยังไงเลย ยายอายุเท่าไหร่94แล้ว ยาย งวดนี้ได้อะไรครับยังไม่ได้อะไรเลย แล้วไม่รู้ว่าจะออกพวกนี้ด้วยไม่รู้สวัสดี คุณ สวัสดีคุณยายยายเมาอีกแล้ว ยายไม่เมาไม่เคยกิน คุณยายดอกไม้น่ารักจังเลย อารมณ์ดีมากเลยค่ะ ยาย กินทุเรียนหรือยังยังไม่ได้กินแล้วเมื่อไหรจะได้ ละยายอะไรแล้วได้อะไรก็ไม่รู้ อายุเท่าไหรอายุ มิดไปแล้ว ยายอ่านเก่งจัง ซื้ออายุยายดีกว่า ซื้อไปเถอะ ไม่ว่าแล้ว ห้ามว่ายาย ห้ามว่ายายเมา <laughs> ห้ามว่ายายเมา คุณยายพี่หนึ่ง ไปไหนคะอยู่ คุณยาย ดอกไม้สายตาดีมากเลยค่ะ มีเลขเด็ดไหมครับ ยังไม่มียายยังไม่รู้ ไม่มีเลขเด็ด อายุเท่าไหร่ หนูแม่หนูเลยอะไรเนี่ยอายุเท่าแม่หนูเลยค่ะอายุเท่าแม่หนูเหรอคะ ขอบคุณค่ะยายบอกแล้ว4 4 5 3อะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็น ขอแม่โขงโดดโค้งทันที <laughs> คุณยายกินข้าวกับอะไรคะวันนี้กินข้าวกับต้มจืดแล้วมีผักต้มมีหลายอย่างบอกไม่ถูก <laughs> มีหลายอย่าง ยายมีแต่ ลาบ เป็ด ใครลาบเป็ด <laughs> ไม่มีหรอก ยายกินทุเรียนหรือยังยังต้มจืด ต้มจืดมิดไปแล้วสวัสดียายค่ะ ยายบอกพี่หนึ่งน้ำพริกอร่อยมากค่ะ คุณยายสายตาดีมากนะคะ มีปลาเค็มไหมไม่มีปลาเค็มไม่มี ใครทำกับข้าวค่ะก็ไอหนึ่งมันก็ทำอยู่งั้นแหละไม่มีใครทำหรอก ยายก็ทำไม่ได้ไอหนึ่งมันทำทุกวัน <laughs> มีปลาเค็มไหมไม่มี สวัสดีคุณยายยายน่ารักจัง เก่งมากมากเลยยาย วัดพริกฝนตก วัดพริกฝนตกยังจ๊ะคุณยายไม่ตกหรอก ยายดอกไม้ฝนตกไหมไม่ยังไม่ตก ยายอ่านหนังสือเก่งมากเลย คุณยายน่ารัก บ้านยายอยู่กี่คน ก็อยู่สองคนใกล้หนึ่ง <laughs> อายุเท่าไรดับ โยมยาย โยมยาย สายตาดีไหม อะไรเนี่ยอะไรดีไหมโยมยาย สุขภาพแข็งแรงนะ ยายแข็งจัง แล้วเมื่อไรจะ ทำไมล่ะ อ่านไม่ได้เนี่ยตัวไม่รู้ตัวอะไร ขอให้ยายอายุยืนยาวนะคะ คุณยายน่ารัก สวัสดีคุณยายดอกไม้ สวัสดี สวัสดีอะไรอ่านว่าไปแล้ว สวัสดีค่ะยาย คุณยายเก่งมากค่ะเก่งแข็งแรงด้วย ยายอ่าน เก่งจัง ยายเก่งจังค่ะ ขอให้พระคุ้มครองโยมยายทุก ขอให้พระคุ้มครองโยมยายคุณงามความดี ป้องกันโยมยายเมื่อ อายุ ยืนวิไปเลยอย่านี่พระให้พร อ่านไม่รู้ตาฟ้าแล้ววะ ไม่ชักไม่รู้ตัวอะไรแล้ว ชูชาติไทยทนุบำรุงให้ร้องเพลงเงี้ย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใครศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี